สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ EP เริ่มตั้งแต่0ไปถึง100นะครับ วันนี้นะครับผมสมัคร ID มาใหม่ เราจะมาดูกันผมจะเลือกทีมเป็นราชันนะครับ ทีมโปรดของผมนั่นเอง มาทุกคน แล้วเราก็จะมาใส่ชื่อก่อนนะครับผมก็จะตั้งชื่อนี้เลย PRIM VIP 5แล้วก็ขอรับตัวละครกันที่ผมเลือกมาดิก็มีเอ็มบัปเป้ก็มีไอ ติโบกูตัวเพราะปกติถ้าเริ่มต้นมาใหม่ไอติโบกับเอ็มบัปเป้เนี่ยจะดีก็มีนี่ด้วย เบลก็ได้เอ้ไม่ใช่เบลสิชื่ออะไรวะ นี่นะครับ เราก็จะไปเล่นเอาเพนก่อน เดี๋ยวผมจะเงียบยับยับเลยทุกคนคอยดู เดี๋ยวตัดไปเลยครับตอนที่เข้าเกม โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้เอ็มบัปเป้วิ่งไปก่อนอึ๊บแล้ววันนี้จังหวะนี้ผมส่งมาให้เปเป้ เอ็มบัปเป้วิ่งเอ็มบัปเป้แล้วยิงคมคม ยิงจริงอ่ะยิงเสาคมเลย เฮ้ยเนาะ จังหวะนี้เขาเปิดมายังตรงแดนผมแล้วผมหม่งสกัดมาได้ส่งมายันใครวะวินี่เอ๊ะชื่ออะไรวะ เบลเอ้ยไม่ใช่สิเอ้ยใช่มันจะ เอ็มบัปเป้ มันนี่เสียงตดพูด เขาเตะบอลไกลมายังกองและเขาเตะบอลไกลผมโหม่งเคลียร์สกัดมาให้เพื่อนได้ จังหวะนี้ไปปั๊บ เป้ อย่าให้มีครั้งที่สาม บอกว่ามันจะไม่มีครั้งที่สามนะทุกคน ไม่น่ามีหรอกมั้ง ใช่ไหมและจังหวะนี้ครับเขาส่งมาแล้วครับผมแย่งบอลเข้ามาได้เอาแย่งไม่ได้รุนแย่งขึ้นไปแล้วจังหวะนี้ จุดเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมแย่บอลมาจ่ายมาอย่างเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เลยโมข้ามหัวมาจังหวะนี้กาลเอ็มกาลเมซี่กาลเมซี่กาลเมซี่ go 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 โหเอ็มบัปเป้พูดรักษาประตูได้แต่ยืนมอง เขาจ่ายมาเลยเอ็มบัปเป้วิ่งใส่เอ็มบัปเป้วิ่งใส่แล้วแย่งบอลมาได้แล้วจ่ายมายัง จ่ายมาใครวะเนี่ย จูดเบลลิงแฮมจูดเบลลิงแฮมจูดเบลลิงแฮมเบลลิง แฮ อ้าว แฮ ปวดหัวเลยกู เขาส่งมายังเอ็มบัปเป้ครับแล้วจังหวะนี้ ก่อนแล้วจังหวะนี้แล้วครับเขามาจ่ายมาอย่างนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บแต่แย่งได้ไหม เอาสวยติด จ่ายมาครับจังหวะนี้จ่ายมายังวินิซิอุสวินิซิอุส rainbow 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 ฟรี 2-0สกอร์ ก็ดีครับในจังหวะนี้ครับเป็นไงผมคว้า UCL ได้แล้ว คุณเก่งกันนะชื่นใจ อุ้ยเนาะ ไม่ซื้อ งั้นเดี๋ยวตัดไปอีกทีนึงเลยแล้วกันทุกคน ไป โอเคนะครับวันนี้เราจะมาสุ่มแพ็คกันต่อ แพ็คแรกได้โอ้โหสภาพ ไม่ใช่แพ็คสิโอ้ ตอนแรกมองคิดว่าเป็นแพ็ค โอ้ยนอนหนักแล้วผมหนักแล้วเนี่ยผมหนักแล้ว ผมหนักแล้วของหนักแล้วงั้นเดี๋ยวเราจะ เลเวล2ทีนึง โอ้โหคนเริ่มต้นแบบว่าแย่กว่านี้นะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นอันนี้กันดีกว่า อันนี้ผมเสริมทีมเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ผมข้ามตอนเสริมทีมไปนะ แล้วก็เข้ามาเลย แต่เราแมตช์เราพบสู้จะเป็นยูเวนตุส <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เข้าเกมเลยดีกว่าเสียเวลา โอเคครับตอนนี้เราเข้าเกมกันมาแล้ว นี่นะครับเราเจอคนนะครับคือมาเล่นเราจะมาเล่นเอาแต้มเฉยๆผมจะมาเล่นเอาไอ้แต้มนักเตะเฉยๆ ยองเบลลิงแฮมเจแมนโทนี่โคสบอกว่าไม่รู้อ่ะ จังหวะนี้แล้วครับผมวุ้นหลอกมา ซีจะขึ้นกลับมาแล้วจังหวะนี้เอ็มและจังหวะนี้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้มากกว่าครับยิงเป๋เชียว เอ็มบัปเป๋เลยแหละ ไม่เป้ละเป๋ เอ็มบัปเป้ จังหวะนี้สวยสิเอ็มบัปเป้ได้บอล เกมนี้ไม่ต่ำกว่า 8-0 ก็90ก็ 80ยังไงก็คือเอ็มบัปเป้อยู่ดีครับจะล่างไหนเขาก็คือเคลิยันเอ็มบัปเป้ อยู่ดีนะครับเนี่ย ไม่ว่าจะล่างเอ็มบัปเป้ เอาจังหวะนี้เบลแย่งบอลมาได้แล้วส่งมาเอ็มบัปเป้จ่ายทะลุช่องมาแล้ววันนี้ก็ โอ้ชิวๆเลย เบลยิงชิวๆเลยทุกคน เบลบอกชิวอ่ะ 2-0แบบ โอ้โหชิวเลยทุกคน แค่นี้ปัญหาแค่นี้จิ๊บ แม่ใครชื่อจิ๊บขอโทษนะครับ <laughs> คุณคุยไปเรื่อย เอ็มบัปเป้ เป้มาวินซิวินซิ วินนี่ซีอู 3-0มียิงคมเกิน ไม่โกนเลยอะครับทุกคน เอ็มบัปเป้ดักบอลเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เย่บอลได้ จ่ายมา บาคาร่า บาคูล่าปะบาคูล่าบาคูล่า เอ้าสวยสิโลกเอ้าเบลลิง ยิงยิง ไม่ยิงหวะตอนแรกแม่ แล้วโหทุกคนตอนนี้น่าเบื่อมากเลยเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เล่นจบเลยแล้วกัน ไป ทุกคนเกมนี้ยิงยับเลยทุกคนดูไป 8-0 8-0นะทุกคนอย่าว่า 8-0 8-0 สั้น โอ้โหทุกคนแบบโอ้โหยิงมันมาก 8-0 อะไรกับคนด้วยเนี่ยทุกคนดูเนี่ยแรงเนี่ยแต่แรงจะต่ำไปหน่อย แรงมันต่ำก็เลยแบบ 8-0 นอนเนาะหา มันหาทุกคนนะ เรื่องนักหนาวะเนี่ย โอ้ยเนาะ งั้นเดี๋ยวผมจะไปสร้างลีกก่อนเขาให้บังคับสร้างลีก ยังไงวะ คิดแป๊บ นี่นะ นี่นะผมจะนี่ไงตรงนี้ไง ไม่ใช่นี่หว่าตรงไหนวะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมมารับตรงนี้ก่อนก็ได้ เลือกนักเตะให้เลือกเขาให้เลือกนักเตะ แต่ผมขอนี่ก่อน มานี่ก่อนนะจ๊ะ ผมเขากำลังสอนอยู่ข้ามเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็สามารถ รับไอ้ตรงแต้มนักเตะได้แล้วหนึ่งตัวแต่ตอนนี้ติดอันนี้อยู่เขาให้รับเดี๋ยวเขารับก่อนนะทุกคน ทุกคนคิดว่าผมจะสุ่มได้เหรออ่ะให้คิดมาก่อนตอนนี้ผมเขากำลังสอนอยู่เนี่ย ให้ทุกคนทายให้ทายเลยสุ่มได้เอาไว้อะไร ทุกคนไม่รู้หรอก รับรองนะผมสุ่มได้ตัวดีๆแน่ดีจริงๆแหละ107อ่ะ ไม่ได้อัดไว้ตอนไอ้นี่โอเคครับ ผมรับได้ละ ผมสามารถรับนักเตะพวกนี้ได้ละ รับกันเลย ทุกคนคิดว่าผมจะเลือกอะไร ไอ้ทาย เฉลยเลือกโคฮัมเมอร์ ผมเฉลยผมเลือกโคฮัมเมอร์ ทายถูกบ้าง โอเคนะครับเราจะเอาโคฮัมเมอร์ของที่เราใส่ตอนนี้ใส่ใจทีไหม เอฟผมข้ามมาเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาสุ่มเอานี่ผมมีหมื่นมี1,000ไปสุ่มไปตรงนี้มา ไม่ถ่ายไปรับมา ผมสุ่มยาวๆครับทุกคนสุ่มยาวๆไป ยาวไปยาวไปเดี๋ยวตัดให้ดูตอนที่สุ่มเสร็จเลยละกันขอเสริมทีมเลยอ่ะโอเคตอนนี้ผมเสร็จเรียบร้อยละ ทำเสร็จละงั้นเราก็จะเอาเตะมาใส่กันเลย เราจะเอาไอ้พวกนี้มาใส่นะครับถึงผมจะไม่รู้ชื่อเถอะ นี่ VR บัฟ VR บัฟโอ้โห เด้งปุดๆทุกคน โอเวอร์จิลฟันไลเอ๊ะเอาฟันไลใส่ตรงไหนดีวะเก็บไปเป็นตัวสำรองก่อนแล้วกันฟันไล เอิ่ม ไม่ได้งั้นเดี๋ยวผมจะเอามัน อ่ะนี่ก็ได้อาบีมาเสคาฟูปะ ไม่รู้ช่างมันก่อน ตัวใส่ดีกว่า อันนี้เอ๊ะผมจะมีตรงนี้ อยู่ตรงนี้ดี อ่ะใส่ตัวสำรองมาก็ได้ โคพัมเมอร์ได้แค่นี้แหละ แล้วก็อันนี้น่าจะหมดแล้วล่ะอ๋อคอมพัมเมอร์มีแล้ว ตัวนี้อ่ะก็มีแล้ว ดูช่างมันแล้วกันให้เอจัดให้สิ เกมเขาจัดให้ประมาณนี้นะทุกคน สี่ อะไรโอ้กูงงว่าพี่สามไหมนะ โอ้ย โรนโดนาซาริโอผมขอ train แป๊บนึง ขอ train โรนโดนาซาริโอสัก15ก็ได้สัก15ก็ได้15ก็พอ โอเคผม train เลย ปั๊บโหโรนโดนาซาริโอยังโกงนะครับทุกคน ฟันได้ train ฟันได้ด้วยฟันได้มันตัวใหญ่5พอ เอ้ย10ไปเลยดีกว่า ไปเลย นะทำไมต้องปลดล็อกอ่ะดูดิ โอ้โหใช้ไปเกือบหมดเลยนี่ว่า <laughs> ผมใช้เกือบหมดแล้วทุกคนดู นี่หน้าตาทีมเราตอนนี้นะครับ train ดูแล train ดิเดี๋ยวผมจะ train ตัวนี้ด้วยเลยแล้วกัน ปั๊บไปเลยปั๊บไปเลย โอเคหน้าตาทีมเราก็จะประมาณนี้ เพิ่งเริ่มเล่นเอง OVR ก็โล4เนี่ยอันเนี้ย เดี๋ยวเราไปเล่น challenge กันดีกว่า เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ถึงไอ อีกอันเดี๋ยวผมตัด2อันแรกไปเลยแล้วกันนะ โอเคครับตอนนี้ผมก็เล่น2อันนั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ งั้นเราจะมาเล่นอันนี้กันต่อแหลกอาจจะแหลกๆหน่อยครับทุกคนภาพกระตุกกระตุกหน่อย เบลแยบบอลมาได้จ่ายมาที่ชื่ออะไรผมไม่รู้นะ มารูน่ามั้งมารูน่า ฟูพวกเฟกว่ะ อะไรนะเฟกช็อตอยู่เลยแต่เฟกช็อตต่ำสวยๆอยู่ซ้าย โอ้โหจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ โดนแทงมาโดนยิงแน่แต่ไม่เป็นไรกลัวเราคือตีโบกู ตัว โอ้โหคิ้วจียิงอีกอ่อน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  เดี๋ยวเย้ยเขาซะ ใจมาเอ้ยม้วนมา มันไม่พ้นว่ะ จิ้มมา ใจมาโรนโด ม้วนมาและจังหวะนี้ อ้าวเป็นแยกได้เลยโอ้โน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  เบลเอ้ยไม่ใช่สิจุดเบลลิงแฮมใครไม่รู้ อ้าว นี่เดี๋ยวผมโชว์นะให้ดูว่าซอนเก่งแค่ไหน ซอนอะมันตึงทุกร่างอยู่แล้ว เป็นไงทุกคนเห็นความโกงของซอนทุกร่างหรือยังทุกร่างซอนโกงหมด แต่ไม่ค่อยมาก็ไม่ top OVR EA โปรดเอาซอนมาบ่อยๆเพราะตัวแม่งดี ชิบหายละ นี่ทุกคนเป็นไงดูสาเหตุยังทำไมผมถึงเลือกมันหลุดเพราะตีโมมันเหนียว สูงๆก็ดี โหทุกคนดูนะผมจะใช้ดูฟันได้นะ โป๊กใครกลับมาได้ฟันได้ไม่เกี่ยวฟันได้สักนิดเดียวแล้วจังหวะนี้ทำอะไรลงไป ทำอะไรลงไป ทำอะไรลงไป หลังจากนี้มันก็จะน่าเบื่อหน่อยนะทุกคนงั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันไอ้นี่เสร็จเลยแล้วกันเล่นจบเลยไป
นี่ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม
2-1อะครับ <laughs> 2-1ลูกซ้อนลูกเดียว ที่เหลือเขาก็เล่นดีแล้วเนี่ย งั้นเราก็ไปรับตัวละครกันสักครู่รอสักครู่ครับมันจะช้าหน่อย มันเต่า มันเต่ามันเต่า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  น่าเบื่อนะทุกคน น่าเบื่อไหมถามจริง ไอ้นี่ไงเจอแล้วผมรับอย่างนี้แหละทุกคนไอ้เพชร10,000เนี่ย หมื่นกว่าเนี่ยรับอย่างนี้เลย รับมารับเพชรมาทุกคน แล้วผมก็ไม่มีแล้วละขอจบคลิปเพียงเท่านี้